แซ่บบ่เฮ้ยจอย
แต่งใส่กระปุกนะให้พองไปส่ง
แซ่บอยู่เฮ้ย
มันกินแล้วแล้วก็มา
เออเจ้าจะที่แต่งให้
เออ กระปุกก็แต่งมา
มันเป็นน้ำแข็งบดมันตักได้ที่
ว่าไปตีแห้งใส่กระติกและตีแตกได้
เอาแล้วฉับเป็นอันนี้มัน
นี่จะเอาออกขับนอกโลกขับออกขับเลย แล้วบอกกระติกสีแดงนั่น จักไฟตีเป็นก้อนใส่รถแตก
หนูเอง หนูเอง
วางล่วงลุ่งมาเนี่ยจะเป็นไฟขาดใส่กระติกมันเป็น
รู้เองมันเนาะ
กรุงเทพคุณเลย
เอาเนี่ย
ลูกเนี่ยมันกินไม่เอา
ได้เลยอ่ะ แล้ว ถึงเวลาก็เอา
มาพอเทียว มากินข้าวปุ้น ก่อน จังถามที่เพิ่นมาจะกินพร้อมกันที่เพิ่นไปใช้ก่อนนะ
อ่าหมู
เมื่อหมู
นี่มาง่ายเลยพันมาหมู
โอ้จะหน่อย
จะหน่อยก็มา มันไม่ได้ไปเรื่องหรอกมากินข้าวปุ้นก่อนพอเชียว
ใช่ ตักนะแม่ช่วยกระพุ้นนะคะเขียว
เด็กข้าวปุ้นเราขึ้นมาแล้วก็ตากินโลดได้จะเป็นหยัง ตาพร้อมกันบ่ เออไปตากินพร้อมเสี่ยวเพิ่น
ของหาโลดเมื่อไหร่
แม่เอาจังไง
เออ
มันคือบ่แจ้งวะ
โอ้ย
มันบ่อยากแจ้งมาได้เด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยอีก มันตอบแสง
แกนหมักนะเฮานะข้าวปุ้น ไปบุญเฮาสิกินน้ำเฮากินแต่ข้าวปุ้นตะกี้ยังน้อย
ไปบุญเนาะไปชื่อเขาเจ้าขายเขาเจ้าขายจานเท่าไหร่วะแซ่บแซ่บ
ละกี่ข้อกี่หากี่นี่แหละ
เขาเจ้าขายตอนนั้นทำจานหาพันกีจาน
หาพันกี่ได้ตอนมึง
สามพันกีตอนเรากิน
ที่นั่น
ไปร้อยตะกี้นะคะว่าหาขาย
ปลากระเลนหาแต่แต่ข้าวปุ้นแล้ว
นี่เราคนนึงนะชาวบ้านเขานี่หาขายนะ
แม่บอกเสียอ้อมตะกี้
แม่อุ่น แม่
นายอุ่นเนาะถวยหาโลด
เออกับอันกอง
เออหาขายตะกี้
ถวยหาโลด
เออกองแล้วเราขาย
แม่ซอยยังถึงไหม
บ้านนี้คืนถวยละพัน เดี๋ยวนี้มีแต่ชิปพันแล้วเนาะขึ้นเมื่อ
สิบสิบหา
ว้าย
โอ้สิบหาเด้ออยู่บ้านโพน
คันอยู่บ้านไผ่อยู่บ้านพ่นได้ใช้สิบหานะเด้นะ ถ้วยละเศร้าพันเศร้าหาพัน
กินแต่ที่สิบหา
เศร้าหาตั้งแต่ข้าวได้
พันนะบ่มีแต่ชิปหา
ไปวางได้เฮ้ยวางหน้าน้องซิโน่นั่นสิบห้าพันเอ้ยจักปีแล้ว
โอ้ ถึงแล้วค่ะ
เศร้าหาได้นะ สองถ้วยกับหาทิพ
เงินเจ้าหาบ่ได้กินเลยเนาะ
แม่น
หักเท้าว่าแซ่บบอกกับธรรมดา
ไม่ได้ดอกกันนี่กินบ่ได้
แซ่บแซ่บไปกินให้มันไปหอดมองแล้ว
แมน
พระเจ้าใส่กระจาดขายได้ มันพูดนะ
แม่งก็ถือหอดหันอะไรกินมันหิว
ก็ถือตอกลาย
โอ้ย
ก็ถือตอกป่องประกายลาย ดอกแค่
ตายไปเนาะ
มึงพาใครกับไปหงมอ ฮะ ลูกไผ่ เออใหญ่ป้านันเนาะบอกไง อ่าตนเป็นบ่าว ลุงลุงลุงเราบอกให้กินใส่น้ำใส่เกลือ น้ำ ของกินบอกเป็น
บุญเดือนละ
ยังน้ำใส่เกลือ
อะไรนะน้ำขุ
ยิบเกลือใส่มันจะหมดแพ้อีหยังเป็นหรอ
ไปก็มีแต่ว่าพิษกับพอเราเอาของกินบอกเป็น การหม้อว่าบ่อยกินน้ำมันลุ่ม
มันไม่ทานเกลือซ้ำบัดอยากนะ
แต่เนี้ยก็ฉันเอามาคิด
โอ้ยมันก็เปิดกุดมันก็หาหนึ่งแพงปรับโลด มีแค่เปิดกุดน้ำเกลือมาให้แน่บุ้ย
เพิ่นเอาเกลือได้ลง
เช้าไม่เห็น
ไปบ้าน ไปบุญบ้านนครกันไปน้ำขุกมันก็ได้เกลือ
อืมกินข้าว
ที่เขาแหลหาเกลือ
อืม
น้ำหนอกชาไปเลย
ตายหลายเลยนั่งหัวนี่ ผู้ขึ้น
เขาได้
โอ้ยแกยังเต็มอยู่เลย
อืม กับผู้ขึ้นเลยตาย
นี่จอกหน่อยอันนี้นี่นะนี่นะโอ้ยมันก็เห็นดีแท้
จอกคือตารางหน้าลาย
น่า เราแนวมา
ถ้ามาได้จอกยาง
แนวมันนั่นน่ะ บ่ถ้ามันบ่เห็นก็เลี้ยวหาโลด
จอกยางกินน่ะ
น้องเขา
เดี๋ยวมันยัง
เลี้ยวหาโลด
นี่นานี่นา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 มันก็ยังบ่เห็น
นั่นน่ะบ่เห็นก็เลี้ยวหาโลด
เย็นนี่ก็บ่แม่นมาสิสื่ออยู่บ่ บ่เลี้ยวมันสิบ่เลี้ยวหาดอก คือเก่าบ่
โอ้ย
สั่นสิ
คุณ
บ่แนวหาจะตาเสียตาดูนเขาบ่
มึงอย่าจอดได้กูขามึงได้เนาะหน่อยบ่มีจอดกับได้กายมากอะไร ก็ขาสู้สันญาติขากาย แต่ว่าบัดเอาจะกินจังๆเลยล่ะเฮ้ยไปไปไปมัน
เมียตีเกี่ยวก็ได้พ่อให้ เกี่ยวตัวเช้า
อะไร มีน้ำแดงน้ำโคกน้ำสาบ
พูดยกเลิกเขาเจ้าว่ามาเกี่ยวเขา มาเกี่ยวเขาเหนียวก่อนว่ามันสิกู้สมกันค่ะมันบ่มีแยงว่ะ เกี่ยวแล้วบ่บัดนี้ให้เกี่ยวข้าวเหนียวเกี่ยวข้าวเหนียวกู้ข้าวเหนียว ขึ้น
อันจานสิบหาน่ะจับบางๆนะคุณเนาะ
แล้วข้าวเหนียวจังใส่ข้าวเจ้า
คือเก่าหาเลย
มันจะกู้คนละเถื่อ
มึงจะไปเห็นเบิดจัง
ตรงนี้มันจุดเนาะ มองใจ
คุณจะเห็นจะเห็นเป็นเห็นเรื่องเป็นเห็นได้
เขาเห็นเองเขา โมเมนต์
จะว่าเป็นแท้เส้นเลี่ยนเห็นข้าวปุ้นก็เห็นเป็น
โมเมนต์สิจับเขาขายได้เนาะเขาเห็นเอามาเอาเขากัดจะเล่าหน้าใหม่เห็นเอง จับบางๆแม่น
แม่มายักมาคือ
หาตอนยังมียังใส่นี่
บ้านมันแห้ง
ตีนไก่
สั่งนะ
ลูกศิษย์
ซื้อมานี่มันจับไงนี่เขาก็ไปลงหน้า กระล้นกระล้นมันแตกเขาก็เห็ดใหม่ครับเห็นกี่นางก็เห็ด
แซ่บอยู่บ่ข้าวปุ้นนั่น
รังแม่เบิ้ลสอง
อ๋อ
เบิ้ล
แซ่บแซ่บแซ่บ
สองกระเบิดเลย
ท้องนี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย ด้ำกระปุ้นอย่างเดียว
อ่อน
อันนั้นแหละเขาจะแต่งลงมาอันบักเบี้ยวนะ
ตำบักหุ่งจะมาเรียกบางคนบักโลกเนาะ
เขาขีด
เขาเป็นคนเลี้ยงบักหุ่งได้
ถ้าเป็นธรรมะท่านนะไหวตั้มถ้ามันมีกระปุ้นนั่น
มึงมึงถ่ายพี่พ่ออ้ายเองบ่ฮะ
แล้วมันบ่หลายคนได้มันเนี่ย
มันมีกระปุ่นแต่มันกินเขากินกระปุ่นไปเนี่ย
ให้กูไปยังเอาโลกกับปุ่นเนาะตำบักหุ่งเนาะ
เป็นอะไรอีกแล้ว
มันเผ็ด
ใครเป็นคนหักพี่ชอบเลยยายคุณ
เมื่อวานยายเราว่าหวาน
ตำบักหุ่งก็ต้องใส่บักพริกแต่ว่าพอเอ้ย
ไปอัน
ใส่น้ำแต่น้ำตาล
ไปน้ำกระปุก
ฮะ
น้ำกระปุ่นกับอีมนพอคอยนี่ไปผู้ตำบักพริก
มาถามหาเผื่อหน้าเขาพูดเลยว่าเดี๋ยวมาถามหาผู้ตั้ง
ถามเห็นยังคอยนี่ตำบักพริกไข่อีมนนั่นเห็นน้ำกระปุ่นกันเลย
ประมาณพาดไปจนหมด นับตั้งแต่กินนับตั้งแต่หิวจนตะพองอิ่ม
เลยมี
อัน ตาย่างลืมมาขวามาเนาะ
เลยกูไม่ยังถือใจเลยค่ะวะ
มันเผ็ดผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้ กินได้แต่ปูนม
นี่ข่าวยาย
มันเป็นอะไร
อยู่ผ้านะยาย ปุ่นกันย่าง
เอามาเบิ่งซองซาวเบิ่นข้าวปุ้นพี่น้อง
สองสามเบิ่นกระปุ่น
ว่า
เบิดเลยนะ
แดงรถปั๊ม
จานที่สอง
เป็นน้ำลายถือ
ก็สองจานเลยบ่เฮ้ย สองอะไร เต้ให้กับอาจารย์เดียวเฮ้ยบ่ทันเบิดสับเฮ้ย จานเดียว
เกี่ยวเขานั่งคุยอยู่กันแต่
พี่พี่ติ๊กแดงร้านข่อยกับหมากกระปุ่นได้อีกหน่อย
มาดูนะ
ยำมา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 เออ
แต่กับอ่าย
แข็งหัวพันหัว
คนได้เงินคอยนะ บักรถ
ก็บ่
ไว้
ได้แล้วมัน
ไม่กินเลยแหละ
ฮัลโหลค่ะ
บักรถแห้ง
สบายดี
ใกล้เลยกับเรา
จำไอ้บ่ได้ที่ว่าซั่นก็ได้แม่แม่ว่าเขาโทรผิดมา
รถกับเฮาหนูบ่แตะ
บักโหลดอยู่ใส่ในนี่กรุงเทพบ่
มาเลยนะ
มาเฮือนนะ
ถามอยู่ว่า
เดี๋ยวมันยังอีก
มาเดี๋ยวนี้
เมียจ๋า
เออมาหอด
เมียดิ
อ่าได้มันมันเผ็ด
มาแล้วกันอยู่
ทางบ้านนาตะวันมันมาหอดกันเลย
เอาเมียบ้านไหน
มาของไผ่สัญญาณของเฮามัน
นี่ยาพอไผ่นี่
จ้า
เอาลูกไผ่น่ะ
แดง
พี่น้องกันดิ
จากแล้ว
โอ้ย
มันก็จะพี่น้อง
พี่น้องลูกกันพี่น้องเขาลูกในจันแดงไปน้องเขาวัน
ไอ้จันแดงไอ้อันนี่โอ้ยไอ้จูมนี่
เออ
บ่ได้ห่างจังดีแล้วมาเสาจันหอม หอมห่างที่บ้า
ยันระเบาให้ไปหับ
ลูกก็จะน้องเนาะ
เฮ้ยลูกมาเสาจันหอม ไปสั่ง
อยู่ไส อันแลนมาเอาไอ้อินเมื่อเบิ่งหกสีเน่แล้วว่าผักเที่ยงแล้วมาเอาเด้อเราอ่ะ พอออกมาแล้ว
เอาพอมึงก็ส่งข้าวเดียว ก็ให้ข้าใจอยู่ เมื่อชงแม่เต่ามึงให้กินน้ำกันกับบักเบี้ยวนะให้แม่เต่ามึงเอาถวยเอาบวงมันเคยช่วยแต่งแต่ทงยาง มึงขี่รถจักรกับเป็นแต่ว่า ฮะ แต่งแต่ทงยางก็ขับปุ่นกับแต่งใช่
โอ้ย
ก็ให้ก็เจ้ากินน้ำกันอ่ะ
ให้อีนางผ้าใสยาเมื่อบ่
อืมป้าใช้ไปส่งกันแล้ว ก็ห้องมาเกิดมากินน้ำกันมึงจังมา
บ่
ทงหน่อยใช่ว่าทงโลหันน่ะปะเออมาดู
บ่ได้โล
แต่งนะปะ ว่าน้ำเจ้าแหละ
เอาหลอดทุ่งเอาแหละ จำนี้แหละพี่น้อง
หน้า